นำเข้าอ่ะตรงกับรายละเอียดที่อยู่ในฟอร์มไหม อันนี้เราตรวจยังไงได้บ้าง ตรวจสอบตรงนี้นะคะ มันจะเป็นการดูข้อเท็จจริงของสินค้า ร่วมกับเอกสารที่ใช้ปฏิบัติพิธีการ แล้วก็เปรียบเทียบกับฟอร์มที่เราได้มาจากผู้ส่งออก เอกสารที่ใช้ปฏิบัติพิธีการก็เช่น invoice นะคะ บี แอล ถ้าเป็นการนำเข้าทางเรือ หรือว่า Airway Bill ถ้าเป็นนำนำเข้าทางเครื่องบินนะคะ แล้วก็ packing list ต่างๆนะคะ แต่ต้องบอกว่า invoice ส่วนใหญ่เรื่องฟอร์ม invoice จะสำคัญที่สุด รายละเอียดทุกอย่างควรจะถูกต้องตรงกันนะคะ ถ้ามีข้อผิดพลาดบางอย่างอาจจะถือว่าผิดเล็กน้อยได้ แต่บางอย่างไม่ใช่เรื่องที่เรามองว่าผิดเล็กน้อย แม้ว่าทุกคนคิดว่ามันนิดเดียวเองอะทำไมถึงไม่ได้ แต่มันมีเหตุผลของมันอยู่นะคะ ดังนั้นเราต้องตรวจเอกสารเหล่านี้ให้ถูกต้องให้ถูกตรงกับสิ่งที่ระบุอยู่ในฟอร์มนะคะ เช่นช่องที่หนึ่งนะคะ ช่องที่หนึ่งของฟอร์มเนี่ยจะเป็นรายละเอียดของผู้ส่งออก ปกติช่องนี้เราจะดูว่าตรงกับหัว invoice ไหมหมายความว่าคนออกฟอร์มคือใคร คนที่ซื้อขายกับผู้นำเข้าไทย คนที่ขายให้ผู้นำเข้าไทยคือใคร สองอย่างนี้ควรจะถูกต้องตรงกันนะคะ ช่องที่สองก็คือชื่อผู้นำเข้าที่จะใช้ขอรับสิทธิ์ก็ต้องตรงกับที่อยู่ในใบขนนะคะ ช่องที่สามช่องที่สามจะเป็นการบอกรายละเอียดการขนส่งทั้งหมด เพื่อดูว่าสินค้าเป็นการส่งโดยตรงหรือเปล่าตามหลัก direct consignment ที่เรียนไปนะคะ บอกว่าของออกมาจาก port ไหน เข้ามาที่ port ไหนในประเทศไทยนะคะ ช่องที่สามเนี่ยต้องตรงกับ Airway Bill หรือว่า บี แอล หรือว่า Truck Bill ที่ใช้ปฏิบัติวิธีการนะคะ ส่วนช่องที่ หก เจ็ด เก้า สิบ เนี่ยรายละเอียดต่างๆ จะเป็นรายละเอียดของสินค้าที่มันจะอยู่ใน invoice นะคะ เช่นช่องที่ หก จะเป็น shipping mark อาจจะอยู่ทั้ง Airway Bill ทั้ง packing list shipping mark นี่เห็นอย่างนี้ก็มีปัญหาเยอะเหมือนกันนะคะว่ามันไม่ตรงกัน คือหลักการก็คือ shipping mark ของจริงเป็นยังไง เอกสารทางวิธีการควรเป็นอย่างนั้น ในฟอร์มก็ควรเป็นอย่างนั้น เพื่อให้ในตรวจศุลกากรมั่นใจได้ว่าของ shipment นั้นเนี่ยมันตรงกับฟอร์มนะคะ ส่วนรายละเอียดสินค้า description สินค้า มันก็ควรจะมีรายละเอียดที่เพียงพอให้ศุลกากรสามารถตรวจสอบได้ แล้วก็ตรงกับ invoice ที่คุณซื้อขายกันจริงๆนะคะ ไม่ใช่เป็นของคนละชนิดกันอะไรเงี้ยอาจจะมีปัญหาได้นะคะ แล้วก็มีพิกัดศุลกากร ส่วนใหญ่ฟอร์ม ตอนนี้ของเราทุกความตกลง ยังกำหนดให้มีพิกัดศุลกากรของสินค้าอยู่ในตัวฟอร์มอยู่นะคะ ซึ่งควรจะเป็นสินค้าของต้องเป็นสินค้าของประเทศผู้นำเข้าอ่ะบางความตกลงอาจจะไม่ได้กำหนด แต่บางความตกลงเขียนไว้เลยว่า เอช เอส Code of Importing Country ดังนั้นคุณ declare พิกัดอะไรในใบขน พิกัดของสินค้าก็ควรจะเป็นตัวนั้นนะคะ
อ๋อมันจะมีความตกลงที่ไม่ต้องใส่พิกัด คือไทยนิวซีแลนด์
อ๋อ
เพราะมันเป็น self-serve แล้วแบบเขาจะต้องเขาจะต้องบังคับ
อ่ะถ้าจำได้ไทยนิวซีแลนด์เป็นความตกลงเดียวที่เป็น self-ser อย่างเดียวเลยไม่มีการออกฟอร์ม
ใช่
สำหรับไทยนิวซีแลนด์ไม่ต้องระบุพิกัดสินค้า
ใช่
นะคะ
แต่ระบุข้อความมาว่าได้ที่กำเนิดสินค้าตามข้อความ
อ่าแต่จะมี pattern ของเขาอยู่
ข้อไหน ใช่ใช่
นะคะ แล้วก็ปริมาณสินค้าราคาเลขที่ invoice เรื่องเหล่านี้คืออยู่ใน invoice อยู่แล้วแล้วมันควรจะสอดคล้องกันนะคะกับตัวฟอร์มที่นำมาใช้ขอรับสิทธิ์